สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเล่นทัพม้าอย่างเดียวนะครับ ทัพม้ามันก็มี2ประเภท ก็คือแบบนี้ไม่มียศ กับแบบนี้ที่มียศ แบบมียศมันจะเก่งกว่านะครับ stat จะแตกต่างกันไป แต่ผมจะเล่นแบบไม่มียศนะครับ นี่คือ skill ที่ผมเลือกไปนะครับ เดี๋ยวมาปุ๊บผมก็จะทำการกดเริ่มเลย เพราะว่าผมให้ฝ่ายตั้งตัว
刀隊にござる。
เดี๋ยวผมจะเอามาไปซ่อนสัก4กอง
精鋭の重装騎兵にござる。
เดี๋ยวเริ่มมาทำการบุกเลยนะครับ เราจะไม่ยึดอะไรทั้งนั้น เราจะบุกไปทางนี้นะครับ ตรง แล้วเรามาสัก4กองไปข้างบน แล้วก็เอามา4กองข้างล่าง วิ่งไปข้างล่าง เพื่อจัดการม้าเขาเนาะจะเป็นนากินาตานะครับ หอกเขา ชาร์จม้าแรง 15 เท่าหอกพระธรรมดา เราแต่ตอนนี้เราไม่ต้องรีบนะครับ เราจัดการม้าข้างล่างก่อน ม้าเขาเป็นม้าไว ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาพวกข้างบนนะ ลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือขบวนทัพเขาแตกแล้วครับ เราเอาตรงกลางวิ่งแล้ว ตรงเนี้ย ถ้าเป็นไปได้อะเอามาอ้อมหลังมาตัวหนึ่งนะครับ อ้อมตีตรงนี้ อย่างครับ อ้อมมาตีอย่างนี้ ถ้าเราดูอย่างเงี้ย เราเอาสายตาไปดูแมปแป๊บนึงว่าไอ้สี่กองข้างบนล่ะ มัน ขึ้นมายังอะไรมายัง ส่วนกองสี่กองเนี้ย เราก็จะเลือกว่าเราจะชาร์จเขาหรือไม่ชาร์จ แต่ผมเลือกที่จะชาร์จ เพราะว่าผม เล่นเก็บไว้ แล้วปุ๊บ ผมก็ชาร์จเลย เอานี่ชาร์จ แต่เวลาเลือกอะ ชาร์จอะ
Hidden units, my lord!
เราก็นึกด้วยนะ
Treacherously meant to ambush us!
ว่ามัน เป็นหอกอะไรอะ ถ้าเราชาร์จหอกชาวบ้านเราก็เจ็บหนักอะ แล้วก็ลืมกดปรับ
Our general is in grave danger, my lord!
มา ตอนนี้ขบวนทัพเขาแตกแล้ว มันเป็นนักกีนาตะ เราไม่ต้องกลัวมันเยอะ
My lord, a glorious victory will soon be yours!
เห็นไหมครับ ชนะแล้ว อีกฝั่งออกเลย